อันนี้เป็นฟักทองนะครับ ฟักทอง โบราณหรือฟักทองกระโถน นะฟักทองกระโถนก็จะเป็น ฟักทองนะลูกจะยาวๆนิดนึงนะครับเป็น ฟักทองโบราณนะครับ ทีนี้ ฟักทองเนี่ยเรา ซื้อมาเนี่ยเรา เราต้องการเม็ด นะครับ เราต้องการเม็ดเพื่อที่จะ เอาไปปลูกนะครับ ลองดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นะ เราก็จะเก็บเม็ดนะ เก็บเม็ดออก เม็ดที่เราเก็บแล้วเนี่ยต้องไป ไปล้างเมือกนะครับ ล้างเมือกแล้วก็ ตากตากแดด นะสัก สองสามแดด นะมันจะมีเมือกอย่างนี้นะครับเนี่ยข้างใน เนื้อนี่ก็เอาไปทำอาหารได้นะครับ นะไปทำอาหารทำขนม นะส่วนส่วนเม็ดนี่ก็ เราจะเห็นนะครับในนี้ก็จะมีเม็ดนะครับ เอ่อฟักทองเนี่ย อันนี้ถือว่าแก่แก่จัด นะครับเราก็สามารถที่จะเอาเม็ดเนี่ย นะครับ เม็ดมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปล้าง แล้วก็ไปตากแดดสักสองสามแดดนะครับพอแห้งถึงจะ มาคัดอีกทีนะครับว่าเม็ดไหนที่สมบูรณ์ นะครับนี่เป็นวิธีการ เ, เก็บเมล็ด นะครับเพื่อที่จะนำไปปลูกในรุ่นรุ่นต่อๆไปนะครับนะลองทำดูนะครับ